แม้ว่าทุกวันนี้ทางเลือกในการเรียนต่อระดับอุดมศึกษาจะมีมากมายหลากหลายขึ้นนะครับ แต่ว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังคงเป็นทางเลือกยอดนิยมครับ ซึ่งน้องๆต่างมุ่งหวังที่จะสอบเข้าในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝัน ทางกฟผ.ร่วมสานฝันให้กับน้องด้วยการจัดติวฟรีให้กับน้องๆชั้นม.ปลายครับ ว่าแต่น้องๆรุ่นนี้เขามีความฝันอยากเป็นอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
อยากเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับมหาลัย พระจอมเกล้าธนบุรีครับ
หนูคิดไว้ว่าตอนแรกเป็นเภสัชค่ะ มหาลัยมหิดลค่ะ
คือหนูอยากเข้าวิศวะสิ่งแวดล้อมค่ะม.ธรรมศาสตร์ค่ะ
ความฝันความตั้งใจของน้องๆอยู่ไม่ไกลด้วยความพยายามของน้องเองและยังมีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนด้วย โดยกฟผ.จัดกิจกรรม EGAT Green Learning Society Camp ต่อยอดโครงการห้องเรียนสีเขียวของกฟผ.เพื่อพัฒนาศักยภาพเสริมทักษะให้แก่น้องๆเยาวชนม.ปลายเสริมความพร้อมเพื่อเข้าสู่การคัดเลือกเรียนต่อในคณะและมหาวิทยาลัยที่ฝันไว้ โดยจัดในรูปแบบ Co-Creation ร่วมกับติวเตอร์ชั้นนำของเมืองไทยสอนและแนะนำเทคนิคการทำโจทย์ใน 7 กลุ่มวิชาหลักได้แก่ ฟิสิกส์ ภาษาไทย เคมี สังคม คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และชีววิทยา การสอนจะเป็นทั้งรูปแบบสอนสด โดยกระจายไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอนแก่น และสงขลานครินทร์ เพื่อนักเรียนในส่วนภูมิภาคได้มีโอกาสเท่าเทียม และยังสามารถรับชมออนไลน์ทางเว็บไซต์ห้องเรียนสีเขียวได้ด้วย
มีรุ่นพี่เขาแนะนำมาค่ะ แล้วก็เขาติวดีค่ะ เข้าใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะ
คือเขาติวละเอียดแล้วก็ติวดีมากครับลงติวทุกวิชาเลยครับอันเนี้ยก็คือสนใจเป็นพิเศษก็เลยมาที่กฟผ.ครับแต่อีกวิชาอื่นๆก็ แบบพวกออนไลน์ครับ
หนูเริ่มมาติวที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าหนูไม่เก่งวิชาฟิสิกส์เลย แล้วหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากมาเพิ่มทักษะของตัวเองอะค่ะ เพื่อที่จะไปสอบเข้า ตอนที่เรียนในห้องเนี่ยกับที่พี่เขาสอนเนี่ยเหมือนแบบสอนไม่เหมือนกัน แล้วก็เอาแบบมาปรับใช้ได้ค่ะ ก็ขอบคุณกฟผ.นะคะที่ให้ได้มาติวฟรีแล้วก็ทำให้ได้ความรู้เพิ่มจากที่ไม่มีความรู้แบบไม่ค่อยเข้าใจค่ะ ก็เข้าใจมากขึ้น
ซึ่งแคนเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โชคดีนะครับที่ได้เรียนในคณะที่ชอบมหาวิทยาลัยในฝันนะครับแต่ในฐานะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานพอสมควรก็อยากจะบอกว่าถึงแม้การสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะสำคัญนะครับแต่ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ไม่เสียใจในภายหลังนะครับทางกฟผ.ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเยาวชนไทยให้ไปถึงฝั่งฝันอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ